เดี๋ยว จับเห็ดจมูกหมูให้ FC ได้ดูกัน ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า นี่เห็ดจมูกหมู ให้ดูนะเนี่ย เห็ดจมูกหมู เห็น ทางลาวเขาจับแบบนี้เขากินเอาน้ำเขาเวลาขาดน้ำเนี่ย เป็นเห็ดจมูกหมูเนี่ย กินได้เขาว่ากินได้ ถ้าตั้งแบบนี้มันเหมือน เท้าช้าง ตั้งแบบนี้เหมือนเท้าช้าง แต่เราไม่กินหรอกเนาะ มันเป็นเห็ดจมูกหมูเนี่ย นี่ มันตั้งแบบนี้เหมือนเท้าช้าง พอบีบไปบีบแตกเนี่ย เวลากระหายน้ำตามป่าตามดง เห็นคนลาวเขาเข้าป่า เขาไปล่าหนู แล้วก็เคยเห็นเห็ดเนี่ย ไม่รู้เรากินได้หรือเปล่าทางเราอ่ะ เนี่ยมีน้ำเนี่ยนี่ นี่ นี่ เป็นแบบนี้แหละเห็ดจมูกหมู แต่เราไม่กล้ากินหรอกเนาะ ไว้นี้ปีหน้าเดี๋ยว ถ้ากินได้เดี๋ยวจะศึกษาดูก่อนเนาะ กินได้หรือเปล่า หมดแล้ว เดี๋ยวนู้น นู้น สองดอกแล้วมั้ง ทีนี้แหละครับเดี๋ยว ออกไปกันครับไปสับตัดหน่อไม้ก่อน